Damn, boy, he's thick!
Gary! Uh, I was just looking for the sports channel, Gary.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Kingu คุยมูซอนนะมาอยู่กับเกม King of Fighters All Star การอัปเดตที่เข้ามาใหม่ นั่นเองครับ คลิปนี้ผมก็ ช้าหน่อยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าธุระมันเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ผมก็พยายามรีบ อพอว่างปุ๊บผมก็รีบมาทำเลยนะครับเออ เรามาเริ่ม ไปดูที่อัปเดตที่เข้าใหม่เลยกันนะครับ อย่างแรกเรื่องของตัวคอนเคียวนี้จะปรับเรื่องของ Effect Core นะครับ Effect Core ก็จะปรับเพิ่มเมื่อโจมตีเข้าเป้าจะเจาะทะลุเพิ่มขึ้น สี่ร้อย นาน ห้า วิ แล้วก็ stack ได้ ห้า ครั้งนะครับ เรื่องของ skill นะครับ skill จะมี เพิ่มมา skill หนึ่งจะเป็นเมื่อเข้าเป้ารวมตั้งการ์ดจะไม่สามารถม้วนตัวได้ สาม วินะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆใน พี วี พี นะครับ ก็ดีแล้วดีแล้วที่เขาปรับนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ อันที่สองคือเพิ่มแค่ถ้าสมมุติเราโดนโจมตีอยู่เราสามารถใช้สวนได้นะครับ คือสามารถกดสวนไปได้ เมื่อเราตัวละครเรายืนอยู่นะครับ ก็โคตรดีนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากมายนะ เออ ส่วนอันที่สามนะครับ อันนี้คือ เพิ่มไม่สามารถปรับใช้ Super Armor กับ damage ได้ก็คือใช้ Hyper Armor ได้ สาม วิ ก็ยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับ Hyper Armor ยังไงก็ดีนะครับ ส่วนเรื่องของ skill เนี่ยผมว่าเคียวเนี้ย skill มันดีอยู่แล้ว ก็ก็คือทั้ง skill สาม skill ของมันเนี่ยเป็น skill ที่ทำการโจมตีตัวละครที่นอนอยู่ได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า พอยิ่งปรับขึ้นไปอีกทำให้ตัวนี้มันโกงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคครับ เรามาดูที่ตัวละครเทอร์รี่โบกาดเลยกันนะครับ ตัวละครตัวที่ผมบอกเลยว่า เก่งขึ้นอีกขั้นนึงเลยครับ ก็คือแบบอัพแล้วผมรู้สึกว่าเก่ง แล้วผมอ่า รู้สึกว่ามันดีมากๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ เรื่องที่อัพก็จะเป็นเรื่องของความสามารถ skill ก็จะเพิ่มนะครับ อย่างเช่น skill หนึ่งเนี่ย เมื่อใช้ได้รับ super armor นาน สาม วิ และสามารถใช้สวนได้ขณะโดนโจมตีนะครับขณะยืน ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ อันนี้คือที่เพิ่มมานะ ส่วน skill สองนะครับ skill สองจะเพิ่มเมื่อเข้าเป้ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบรกการตั้งการ์ดของเป้าหมาย ก็คือไม่สนตั้งการ์ดเป้าหมาย และตั้งการ์ดไม่ได้นาน สี่ วินะครับ ก็ถือว่า ยังไงก็ดีนะครับ ตัวเทอร์รี่ตัวนี้นะฮะ ส่วน skill สามนะครับ อันนี้ก็คือ เมื่อเข้าเป้าไปมาการรับ power gauge ตัวเองเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ถือว่า ดีมากๆ เพราะว่า effect core ของเทอร์รี่เนี่ยมันก็เพิ่ม power gauge อยู่แล้วนะครับทำให้ตัวนี้ ulti เร็วขึ้นไปอีกนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครมีท่าไม้ตายสาม gauge เนี่ย จะใช้ท่าไม้ตายได้ ผมว่าใช้ได้รัวระดับหนึ่งเลยนะครับ เออ ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ สามารถใช้งานได้ขณะถูกโจมตีนะครับ ก็เหมือนกับ skill หนึ่งนั่นแหละ ก็คือถ้าโดนโจมตีมาขณะขณะที่เรายืนอยู่เราก็สามารถสวนได้ทันที ก็ตัวนี้ก็ถือว่า โกงใช้ได้นะครับ เออ โกงใช้ได้นะ โอเคเราไปดูที่ตัวละครที่เข้ามาใหม่เลยกันนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวละคร Jenet เวอร์ชัน christmas นะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ Effect Core แล้วกันนะ Effect Core เอาที่ผมคิดว่าสำคัญจริงๆ ก็จะเป็นเรื่องของการได้รับ Power Gauge เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือยังไงก็ดีนะครับ การได้รับ Power Gauge เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้เราทำให้ตายได้บ่อยขึ้นนะครับ ซึ่งโคตรดีแถมเมื่อ combo ตั้งแต่ สิบ เป็นต้นไป Power Gauge เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ ซึ่งทำให้ถ้าไม่ตายมัน รัวขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ โคตรดีนะครับ แถมยังทำให้ความเสียหายหิมะกัดไฟช็อตเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังไม่หมดอีกใน พี วี พี เมื่อ skill เข้าเป้ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สนการเป้าหมาย ถ้าเราติด cri นะ ถ้าเราเข้าเป้าติด critical นะครับ จะมี cooldown ที่ สิบสอง วิก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วน Effect Core อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าดีโคตรๆอีกอันนึงก็คือเมื่อ skill สองเข้าเป้ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ reset cooldown skill หนึ่ง นะครับ แถมเมื่อถูกโจมตี damage ถูกโจมตีลดลง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วิ ผมถือว่าดีมากๆนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วิเนี่ย แล้วมี cooldown สิบห้า วิ ผมถือว่าโคตรดีนะครับ เรื่องของ skill ของตัวละครตัวนี้ผมบอกเลยว่ามัน combo กันได้ ผมว่าลงตัวนะ เออ ถือว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ย เอาแบบง่ายๆแล้ว skill หนึ่งเป็น skill ที่ทำให้เป้าหมายติดความ ความเสียหาย เขาเรียกอะไรหิมะกัดนะครับ เออ แล้วก็ skill สองเนี่ยมันจะทำให้เป้าหมายโดนความเสียหายหิมะกัดแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้จะมี cooldown ห้า วิก็ตาม ส่วน skill สองเนี่ยมันทำให้ติดความเสียหายไฟช็อต แล้ว skill หนึ่งเนี่ยมันทำให้ความเสียหายไฟช็อตเนี่ยเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็คือตาม effect core อ่ะ ก็คือเอฟเฟกต์มัน combo กันอยู่แล้วนะครับ สอง สองอันนี้ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับ ส่วน skill สามเนี่ย อันนี้ก็ยังไงก็ดีนะ มี hyper armor สามวิ แล้วก็เมื่อเข้าเป้า ถ้าเป้าหมายตั้งการ์ดอยู่ด้วยนะครับ มันจะแช่แข็งศัตรูสองวินะครับ เออ เรื่องของ skill ตัวนี้ผมบอกเลยว่า อ่า ถือว่าคอมเรื่อง combo อะไรพวกนี้ผมจะไม่พูดลึกแล้วกัน เอาแบบผมคิดว่า combo ตัวนี้น่าสนใจ เพราะว่ามันสามารถ combo สับกันตาม effect core effect core มันก็เอื้อให้ combo ไปทางแนวนี้นะครับ แล้วก็แถมตัวนี้ยังมี super armor กัน damage อีก ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีอยู่แล้วนะครับ โอเคเรามาดูที่ skill หนึ่งแล้วกันนะ skill หนึ่งก็ตามรูปนะครับ ก็สามารถงัดศัตรูที่นอนอยู่ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดี แถมถ้า combo effect skill สองเนี่ย จะทำให้อ่าสามารถระเบิดความเสียหายได้นะ ความเสียหายไฟช็อตได้ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ยังไงก็ดีนะครับ เออ โคตรดีอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดมากมายนะตัวนี้นะ โอเค skill สอง skill สองก็นั่นแหละ ก็เอาไว้ combo skill หนึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากมายนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ คือมันดีทุกอย่างแหละ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับ เออ ก็ผมอย่างที่ผมบอกก็อาจจะเป็นตัว top tier ของสีเขียวในตอนนี้นะ top tier นะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น top tier ในตอนนี้นะครับ โอเค ต่อไปเป็น skill สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ เป็นเอ่อ Hyper Armor ไงก็ไม่แย่นะครับ ก็เป็น skill ที่ที่ดีนะครับ Hyper Armor ยังไงก็ดีนะครับ โอเคเรามาดูที่ Finish Skill แล้วกัน อืม เดี๋ยวผมขอดูอีกทีแป๊บหนึ่งอืม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเมื่อเราใช้ skill ไปแล้วแอนิเมชันเราจะถ้าเราไม่โดนเนี่ยแอนิเมชันจะหยุดหรือเปล่า แต่น่าจะไม่หยุดนะถ้าเป็นแบบตัวสมัยนี้นะครับ นี่สมมติถ้าเรา skill นี้ไม่โดนเนี่ยแอนิเมชันมันจะหยุดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะไม่หยุดนะ น่าจะแอนิเมชันต่อไปจนจบนะครับ โอเคเรามาดู Finish Skill แล้วกันนะครับอ่ะโอเคก็ครับก็เป็น skill ที่น่าจะเป็นท่าเดียวกับ jenet ที่ที่เป็นตัวอยู่นะเออน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรตัวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เก่งมากๆอีกหนึ่งตัวสำหรับตัวสีเขียวนะครับ ก็เป็นตัวที่ ผมว่าโอเคอ่ะเก่งอ่ะเออไม่จะพูดมากมันเก่งจริงนะครับอืมโอเคครับ เราก็เข้ามาสู่ช่วงการเปิดกาชานะแต่ว่าก่อนจะเปิดกาชาผมขออัปเดต effect card ที่มีการปรับใหม่อีกสองใบนะครับ ที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน อย่างแรกคือการ์ดท่าไม้ตายของเลโอน่านะครับ เดี๋ยวผมหาแป๊บ นี่ไง V Slasher นะครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น ตรงที่เมื่อใช้ V Slasher จะเกิดอัตราคีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วิ อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ส่วนอีกใบหนึ่งจะเป็นการ์ดของ น่าจะใบนี้นะ อ่า ใช่ใบนี้นะครับ ใบนี้เป็นการ์ดของ อิโอรินะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหาย Active Skill เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สิบ วิ อันนี้คือดีมากๆนะครับสำหรับการ์ดใบนี้นะ คือไม่อยากจะพูดมากมันดีนะครับ แค่มาให้ดูเฉยๆว่าอ่ามีเอฟเฟกต์ปรับใหม่นะครับ โอเคเรามาเรื่องของตู้กาชาเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะเปิดให้หมดๆกันไปแถมวันนี้ยังมีการันตี ห้า ดาว อันนี้อีกแล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยยังไม่เข็ดไม่หลาบแม่งเปิดได้ตัวละครที่ไม่ใช่ตัวเฟสนะ ทั้งๆที่มี rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งโคตรแย่นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองดวงกันอีกรอบนะครับ ว่าวันนี้ดวงผมจะเป็นอย่างไร เรื่องของ setcard นะครับ ผมก็บอกเลยว่า setcard นี้ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ผมถือว่าดี ผมว่าโอเคเลยสำหรับ setcard นี้นะครับ คือถ้าเอามาถ้าได้ก็โอเคอ่ะ เออเซตเป็น setcard ที่ดีนะครับ ผมก็เลยอ่ะจัดมาทั้งเซตเลยแล้วกันอ่ะเผื่อจะฟลุกได้นะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรจะพูดมากมายแล้ว ตัวที่เราอยากได้ก็คงเป็น jenet นะครับ เออตัวนี้แหละนะ ถ้าได้มาแอดคิมสันก็จะตกงานทันที <laughs> เพราะว่าความสามารถมันดีกว่าแอดแน่นอนอ่ะ อย่างน้อยผมมั่นใจว่าไอ้ jenet เนี่ยเก่งกว่าแอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ตู้ตู้กาชาการ์ดกันก่อนแล้วกันนะครับ มาสุ่มไปเลย สิบสอง ครั้งไป เฮ้ยมันได้ทีละสิบครั้ง เปิด สิบสอง ครั้งไปก่อนแล้วนะ เปิดสองครั้งไปก่อนไป ความจริงน่าจะเปิดแบบทีเดียวไปได้เลยนะ เออ ได้ไม่ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ skip ไปเลย ไม่ได้หรอก โอเค หวัดดีคิง ไป เปิดต่อไป สิบครั้งกันไปเลย มา มันต้องได้อะไรบ้างนะครับวันนี้นะ คือความจริงคลิปนี้ผมว่าจะลงช่วง christmas นะ แต่ว่ามันเลยมาวันหนึ่งแล้วอ่ะ เออ ก็ อ่ะ ก็ถือว่าหยวนๆกันไปแล้วกัน <laughs> หยวนๆกันไปแล้วกันนะ โอ้โห นี่หรือของขวัญ christmas skip ดีกว่า โอ้โห โอเค ต่อไป ไปที่ตู้ตัวละครกันเลยกันนะครับ โอเค เรามาเปิด วันนี้จะเปิดให้หมดๆกันไปเลยอะ มีอยู่ สี่พันแปดร้อย เพชรใช่ไหม เปิดให้หมดไปเลย ให้ดูว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะครับ มา เรามาเปิดกันเลยมา รอบแรก ถ้าได้ jenet นะ ผมบอกเลยว่า ยังไงก็ใช้อะ เออ ยังไงก็ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ โอ้ ไม่มีอะไร skip โอ้ มาชัวร์ โอเค ตัวถือว่าอัพสมุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปเปิดนะ มา ถึงของจริงกันสักที มา เปิดไปเลย วันนี้ผมมีอะไรผมเปิดให้หมดเลยนะครับ ไม่กักแหละอะ เปิดให้หมด ถือว่าคลิปนี้ชิวๆแล้วกัน อืม พรุ่งนี้ก็จะมีคลิปเกม เกมอื่นอีกนะครับ เออ คือ เอ่อ ผมจะว่างแบบ เนี่ยมันจะว่างแบบเป็นช่วงแบบสามวันอะไรเงี้ย ติดๆกันอย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็จะ มันก็จะไม่ว่างหลังจากนั้นนะครับ เออ ถ้าคลิปมันแบบช้าหรือมันดีเลย์อะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มา รอบต่อไป ถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ซีเรียสนะ เอาจริงๆ เพราะว่ามัน เพราะ เพราะว่ามัน เอ่อ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เอาจริงๆ rate rate เกมนี้ผมถือว่าโอเคนะ อืม ถึงแม้จะเกลือบ้าง แต่ว่า อืม ก็มีอะไรดีบ้างนะครับ โอ้ คิงสวัสดี ฮัลโหล เมื่อไหร่จะกรอบม่วงวะ โอเค รอบต่อไป ไป มา ปึ๊บ ไม่มีแดงเลยเหรอ เฮ้ย มันต้องแดงสักใบสิวะ อุตส่าห์ชมนะเนี่ย อุตส่าห์ชมเรื่องเรทไม่มีแดง อะไรเลยเหรอ โอ้โห เน่า อย่างเน่า สคิปไป นี่ของขวัญ christmas มาแบบนี้เหรอ มากันแบบนี้เลยเหรอ มา มา จะหมดอยู่แล้ว ไม่ได้แมวอะไรสักอย่าง มา แดง มันต้องแดง โอ้โห รู้สึกหมดหวังชิบหาย แดง เดี๋ยวนะ แดงแบบนี้มันก็ไม่ค่อยแบบ สคิปไป อุ้ยไม่ โอเค โอเค มัน แต่มันก็ไม่โอเคนะ เอาจริงๆ มันไม่โอเคนะครับ ไป รอบต่อไป เปิด เปิดมาถึงรอบสุดท้าย แต่ว่าเดี๋ยวผมมีตั๋วที่ผมดองเอาไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปเปิดตั๋วด้วยนะ อือหือ สุด สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก สคริปต์ดีกว่า โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคครับ ก่อนที่จะไปเปิดนู้นเราเปิดนี่ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อจะฟลุกได้อะไรดีๆ กับเขาบ้างนะครับ เฮ้ย ของขวัญวัน christmas ผมอะ ผมขอดีๆสักตัวเถอะ พี่ ปึ๊บ เอ่อ what the fuck <laughs> what the fuck
Yeah, boy.
โอเค เรามาเริ่มกันที่ไปสุ่ม fighter King of Fighter All Star แล้วกัน ก่อนที่จะไปเปิดการันตี ห้าดาว สองใบเนี่ย มา สิบเอ็ด ใบกันไปเลย ทีเดียวไปเลย ปึ๊บ กรีด ได้ตัวใหม่ แต่ก็ยังเกลืออยู่ดี มา ไอใบนี้นะ มีโอกาส drop Jenet นะครับ ซึ่งโอกาสได้ตัวเฟส สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมมี สองใบ ถ้าไม่ได้นะ ผมบอกเลย มันจะเกินไปแล้ว <laughs> มันจะเกินไปแล้ว มา เปิดทีละใบแล้วกันนะ ทีละใบ ไป รอบแรก วันนี้จะไม่ได้ตัวเฟสสักตัวเหรอ ขอสักตัวเฮ้อะ พี่ให้ผมสักตัวเถอะ ผมขอละพี่ เอ่อ what the อะไรเนี่ย โอ้ จะร้องไห้ ไม่หวังอะไรได้ไหม ไปไปจบเกลือเกลือไป จบจบกันไป โอ้โห อย่างเกลือนะ บอกเลย ไป จบจบกันไป โอ้โห เหลือง เหลืองให้ดู อ่า โอเค เอา อย่างจริง ยังดี ยังดี เอาเฟสตัวนึงอะ ดูดิว่าตัว ตัวอะไร อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ jenet แล้วตัวหนึ่งอะ ตอนเนี้ย ไอ้ได้เคซ้ำมาอีกตัว โอ้กอด เอามาทำไม ต่อไป นี่คือหมดแล้วจริงๆนะ ใบสุ่ม fighter King of Fighter All Star สิบรอบ จะได้ตัวม่วงไหมขึ้นอยู่ใบนี้นะครับ อีกตัวไหมก็ขึ้นอยู่ใบนี้แหละ เพราะว่า มีโอกาส drop ตัวสีม่วงนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ มาวัดดวงกันไปเลย มา ปึ๊บ อือหือ ฟ้ามาเลย อือหือ อือหือ มันอะไรจะขนาดนี้ โอเคครับ ก็ <laughs> เกลือตามระเบียบ โอ้โห มัน มันดูเกลือมากๆเลย มันดูเกลือ เกลือกว่าชาวบ้านเขา เกลือหนักด้วยแหละ ไม่ <laughs> ใช่เกลือธรรมดาเนี่ย ถ้าเกลือ ถ้าเทียบเกลือนี่เกลือแบบ เกลือทะเลเลยอะตอนเนี้ย หนักมากนะครับ ผมพูดเลย แต่ว่าก็ อ่ะ โอเคนะครับ เออ ก็ถือว่า อย่างน้อย อย่างน้อยก็ถือว่ามาเช็คเวทให้คนดูดูนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีใหม่เขาน่าจะแจกอะไรเพิ่มนะ อืมก็วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่องเรานะครับเกม King of Fighters All Star แล้วก็เกมอื่นๆ มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมว่างทำผมก็จะมารีบทำให้นะครับ แต่ถ้าผมไม่ว่างทำก็คลิปก็จะดีเลย์ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ผมก็ขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าบางทีจัดสรรเวลาได้ไม่ลงตัวนะครับ ก็เลยแบบมาทำให้ไม่ได้นะ วันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้กับผมก็ขอตัวลาไปก่อน กับความเกลือครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ